กล้องนี้นะหนึ่งสองสาม กล้องนี้นะฮะหนึ่งสองสาม ก็กล้องสอง วิดีโอ
โยค่ะ
เอาไม่เป็นไร
ครับครับ
รถ10 ล้อเหมือนกัน เอาที่ละฟังเป็นพอแล้ว นี่ ใครอยากได้อย่าง ขอไป สำคัญอะ หน้าแก
โอเคครับ
ผมก็ดูไปก่อน
183
มา เอาแค่ section เอาใส่ไป เนี่ยยกไป
พอดีน้องเขาไม่เคยสัมภาษณ์ของฟังเสียง แล้วก็มีไลน์กันอยู่เนี่ย ก็เลยช็อกเลย เจอน้องก็4-5 ครั้ง ทั้งตอนที่อมรินทร์ แล้วคิดว่าไม่ได้มาเมื่อวานก็เลยฝากดรนัทมา แต่วันนี้มาได้ก็มาหาผมก็เลยกลับ
เออสวัสดีครับว่าไงลูก จ๋าแม่ เสียดายมากนะจ๊ะ
มีไลน์กัน
เสียใจด้วยนะพ่อกับแม่นะ น้องน่ารักมากตลอด
พอถ้าน้องไปเจียงไฮ้ได้น้องขอจะมาเนาะ เจ้าเข้าใจละบึ้งไปบึ้ง เอาน้องไปบึ้ง ใจ พ่อ ด้วยอย่างเงี้ยแล้วมันเดียว
เพราะว่าทำเรื่องงาน มีไลน์ที่อยู่เลย เออ ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละผมฟ้องคนนั้น ฟ้องครับ
ณ วัดกล้วยตำบลรออำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ครับและสำหรับวันพุธที่3พฤหัสบดีที่4วันศุกร์ที่5ธันวาคมนะครับคณะเจ้าภาพ ก็จะนำร่างของนายณัฐวุฒิ ปงลังกา ไปนยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับผม ครับและสำหรับเจ้าภาพในค่ำคืนที่2ทางเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจาก ครับลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญคุณธีระธัญญอนันต์ผล เชิญครับ ครับลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญ สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวัน ตังเทมิ วะคาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆัง นามิ ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะมิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธั สนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศล ธัมมาอกุศล ธัมมาโหติอวิเคโปโหติเยวาปนักสมิงสมเยอัญเยปิอาธิปติจะสมุปันนา โลปิโนธัมมาวิญญาณ ขันโตตัตถะกตโมโลปัขันโตยังกินจิโรปังอติตานาคตปัจจุบันนังอาชาตังวาปริทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปริตังวายังตุ ปะขันโต สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะ เตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสัมมนังวายังยังวาปนาราปะสมิงสมเยปัสโสโหติอวิเคโปโหติเยวาปนักสมิงสมเยอัญเยปิ
ครับ พอแล้วอนุโมทนาพนมมือไว้นะครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข มหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยถามานิโชติระโส ยถา
สัพพิโย จั ตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ pe ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ devatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ครับ ขอเรียนเชิญกราบพระพร้อมกันนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.
หนึ่ง สอง สอง
โยค่ะ
กล้องนี้นะ หนึ่ง สอง สาม กล้องนี้นะฮะ หนึ่ง สอง สาม ก็กล้อง